ตันตันสวัสดีครับ เช้านี้นะครับก็ ตื่นค่อนข้างสายนะครับ แล้วก็อากาศเย็นมากๆนะครับ แม่งหลับสบายจัดเลยแต่สิ่งที่ผมไม่ชอบที่ตามมากับอากาศหนาวนะครับ ก็คือมันจะปวดเมื่อยแบบรู้สึกว่า ผมซ้อมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ มันจะแบบ เหมือนร่างกายมันไม่อบอุ่นนะครับ นี่ก็เลยเอาผ้าห่มมานั่งอบไว้อย่างเงี้ยนะฮะ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้จะ cardio 45 นาทีนะครับ ใช้ cardio step เหมือนเดิม ก็เดี๋ยวจะอัดให้ดูเหมือนเดิมนะครับ ว่าก่อนซ้อมทานอะไร หลังซ้อมทานอะไร นะครับ วันนี้โปรแกรมเป็น Push Day นะครับ เป็นอกไหล่หลังแขน พยายามจะอัดให้ครบนะครับ วันนี้อกก็จะมีเปลี่ยนแปลงนิดนึงนะครับ จากปกติเล่นเท่าไหร่นะ 5 ท่าใช่ปะวันนี้ก็จะเล่นเป็น 6 ท่า ไหล่ 3 หลังแขน 1 นะครับ เป็น 6 3 1 นะครับ เพิ่มท่าอะไรเข้ามาวะ เพิ่มท่า dip เข้ามานะครับ ให้อกล่างมันปิ้นมันดันออกมานะครับ โอเค ก็หลังจากนี้เคียเริ่มร้อนละ ขอตัวไป cardio ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปทานอาหารและคลิปซ้อม เจอกันฮะ มา แตนสวัสดีครับ หลัง cardio เสร็จก็จะต้องทานมื้อที่ก่อนออกกำลังกาย ก่อนเล่น weight นะครับ ทานเป็นไข่นะครับ แล้วก็ขนมปังชุบไข่ French toast นะครับเหี้ยทำไมมันไหม้วะ แล้วก็ทานคู่กับนี่ครับซอสโกโก้ที่เคยทำคลิปไปแล้วนะครับ แล้วก็จะตบท้ายด้วยนี่นะครับ เครื่องดื่มชูกำลัง อันนี้ อย่าหาทานตามนะครับ ถ้าไม่ได้คำนวณมันไว้นะ คืออันนี้ผมคำนวณใหม่นะครับ คำนวณแยกออกมาแล้วก็เลยทานตัวนี้ได้นะครับ แต่ก็จะไม่ได้ทานเลยหรอก เพราะว่า เดี๋ยวพอกินมื้อนี้เสร็จนะครับ ผมจะเอาแบตกล้องไปชาร์จ แล้วก็อาจจะนอนดูซีรีส์สักเรื่องสองเรื่องเยอะไปไหมวะ คือเดี๋ยวจะดูซีรีส์สักแป๊บหนึ่งแล้วก็พอแบบพร้อมอยากจะเล่นเวท แล้วผมก็จะตบด้วยตัวนี้ ขอทานมื้อนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปซ้อมครับผม เจอกันฮะ ก็อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าเดี๋ยวจะขอพักดูซีรีส์ก่อนนะครับ แล้วก็อาจจะ ตัดวิดีโอที่อัดมาแล้วนะครับ เพื่อประหยัดเวลาการทำงาน หลังจากนี้ก็ขอทำกิจกรรมที่เหลือต่อนะครับ ไว้เจอกันคลิปซ้อมนะครับผม บางทีผมอาจจะแอบงีบด้วยซ้ำเนี่ยผมง่วงมากเลยอากาศมันน่านอนมากนะครับ แต่ยังไงก็ต้องลุกมาซ้อมนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปซ้อมนะครับ เจอกันฮะ แตนสวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ หลังซ้อมเสร็จนะครับเดี๋ยวเราจะพูดคุยกันนิดนึงก่อนไปทานมื้อ post workout นะครับ ก็โปรแกรมวันนี้นะครับผมเพิ่มท่า dip เข้ามา 1 ท่าใช่ไหม แล้วมันมี 6 ท่า ผมรู้สึกว่ามันเยอะเกินไปนะครับ ก็ใน workout ต่อไปผมก็จะเอาบางท่าออกไปนะครับ น่าจะเอาพวกตัว cable cross นะครับออกไป เพราะว่าการเซตอุปกรณ์เนี่ยมันทำได้ค่อนข้างยาก แล้วก็มันวุ่นวายนะครับ มันแบบมันต่อท่ากันอะนึกออกปะมันแบบมันทำแล้วมันวุ่นวาย ผมเหนื่อยตอนเรื่องของเซตอุปกรณ์นะครับ ผมก็จะ ค่อยๆเอาท่าที่แบบ ไม่ได้จำเป็นมากออกไปนะครับ อย่างหัวไหล่นะครับ ก็จะมีอะไรนะ side lateral ใช่ไหม แล้วก็ shoulder press นะครับ ผมก็จะเปลี่ยนจากบาร์นะครับ อาจจะใช้เป็นดัมเบลนะครับ เพราะว่า บาร์เนี่ยมันอาจจะไม่ต้องเซตอะไรเยอะก็จริง แต่ด้วยความที่ว่า มันเป็นแบบ ตัวเบาะอะมันไม่ได้อยู่ใกล้กับเครื่องมาก มันทำให้ผมจะต้องกระเถิบ take เข้าไปแบบเนี้ย มันทำให้แบบบางทีเกิดอาการบาดเจ็บ ถ้าผมทำผิดหรือถ้ารีบเกินไปนะครับ ผมก็จะเอาท่านั้นออก แล้วก็เปลี่ยนเป็น dumbbell shoulder press แทนใน workout ต่อไปนะครับ ใน workout หน้านะครับ ก็เดี๋ยวบอกเพื่อนๆตอนนี้เลยก็ได้คือจะเอาท่า cable crossover ออกนะครับ ไม่เล่น ก็คือไม่เล่นเลย ก็จะเล่นแค่อกบน 3 ท่านะครับ flat bench 1 แล้วก็ dip นะครับ เล่นท่า basic ไป หัวไหล่นะครับ ก็จะเปลี่ยนจากบาร์ เนาะ เป็นดัมเบล เพราะว่ายังไงผมก็ไม่ได้จะต้องยกไอเนี่ยไอ shoulder press ให้มันหนักอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ดัมเบลก็อาจจะตอบโจทย์กว่าเรื่องของ การ เคลื่อนไหวนะครับ ที่มันเต็มระยะขึ้นอีกอย่างหนึ่งนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สงสัยนะครับว่าเนี่ยในช่วงนี้นะครับเขาเริ่มมีการ คลายล็อกใช่ไหมแล้วแบบหลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยแล้ว Home Gym เนี่ยมันยังจำเป็นไหมนะครับ ผมบอกเลยว่า <laughs> มีไว้ก็ดีนะครับ มีไว้ก็ดี มันอุ่นใจกว่านะครับ ยิ่งสายพันธุ์ใหม่เราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอีกนะครับ ว่าจะมีอะไรที่มันแบบแจ็คพอตเราตอนไหนนะครับ เพราะฉะนั้นการมีอุปกรณ์ออกกำลังกายนะครับ ที่เพียงพอไว้ที่บ้าน ไว้ที่ห้อง ไว้ที่คอนโด มันก็ ช่วยทำให้เรา save เรื่องของโรคระบาด แล้วก็เรื่องของเวลาไปด้วยนะครับเผื่อแบบบางคนแบบเลิกงานมานะครับ บรรยากาศฝนตกรถติดอะไรเงี้ย มันก็ทำให้เราแบบไม่มีไฟที่จะออกกำลังกายนั้นมีไว้ก็ดี ดีกว่าไม่มีนะครับแล้วก็สำหรับคนไหนที่ เพิ่งเริ่มนะครับเพิ่งเริ่มจะออกกำลังกายแล้วกำลังหาไอเดียว่าจะซื้อเป็น rack แบบนี้ไหมหรือจะซื้อเป็นแค่ bench กับดัมเบล1เซตนะครับ ก็ ผมแนะนำงี้นะครับ หลายคนอาจจะคิดว่าให้ดูที่เป้าหมายใช่ครับมันถูกต้องแล้วล่ะให้ดูที่เป้าหมายว่าคุณอยากจะมีหุ่นแบบไหนอยากจะมีรูปร่างแบบไหนแต่ให้ดูเรื่องของกระเป๋าตังค์คุณด้วยบางคนนะครับมีงบที่จำกัดนะครับผมก็แนะนำเนาะสำหรับน้องๆนักเรียนม.ปลายหรือนักศึกษาอะไรเงี้ยผมก็แนะนำเป็นแบบนี้เนาะ เป็นบาร์ติดประตูนะครับบาร์ดึงข้อติดประตูมันเล่นได้ทั้งดึงข้อนะครับ pull up chin up มันเล่นพวกวิดพื้นก็ได้นะครับ dip บาร์เดียวได้หมดเลยนะครับก็หาซื้อมาใช้นะครับอันนี้ก็อยู่ประมาณ500กว่าบาทนะครับใช้ได้นานมากอันนี้ผมใช้ตั้งแต่ผมเรียนอยู่ ปีหนึ่งอะ เนี่ยอันเนี้ยจนตอนนี้ก็ประมาณกี่ปีแล้ว4ปีนะเกือบ5ปีแล้วนะครับก็ยังใช้ได้อยู่ตอนนี้ก็ถือว่า เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับสำหรับคนที่อยากจะออกกำลังกายนะครับอันนี้จะเน้นไปทาง body weight นะครับส่วนใหญ่และพอมีงบมากขึ้นนะครับเพื่อนๆก็ค่อยขยับขยายเป็นตัวนี้เป็น bench เข้ามานะครับ เนาะแล้วก็ดัมเบลเซตอะไรแบบเนี้ยพอมีงบมากขึ้นนะครับค่อยขยับไปเป็น rack ตัวนู้นนะครับมันก็จะค่อยๆต่อยอดไปนะครับหรือถ้าใครมีงบเยอะมากๆก็จัดเป็นแบบ half rack power rack ได้เลยนะครับในอนาคตผมก็ต้อง ขยับไปเป็น half rack หรือ power rack เหมือนกันก็เดี๋ยวพูดคุยหลังซ้อมกันไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวไปเจอกันในมื้อ post workout นะครับเจอกันฮะ โอเคครับในมื้อหลังซ้อมก็จะทานเป็นนี่นะหมี่เหลืองกับอกไก่ที่หมักไว้นะครับเหมือนเดิมอันนี้วันนี้ทำเป็นหมี่แห้งนะครับควันแม่งขึ้นอีกแล้วนะครับก็เดี๋ยวขอทานมื้อนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะเอาแบตกล้องไปชาร์จอีกแล้วนะครับแบตแม่งหมดโคตรไวเลยนะครับเดี๋ยวเจอกันอีก2มื้อครับผม
แตนสวัสดีครับก็มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นหมี่เหลืองกับอกไก่ย่างเหมือนเดิมนะครับแค่นี้ก็อร่อยแล้วอะนะแล้วก็เหลืออีกมื้อหนึ่งนะครับจะเป็นน้ำมันมะกอกแบบสดนะครับก็จะกิน1ช้อนกับไก่ที่เหลือนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับวันนี้ประมาณนี้นะครับตอนนี้ก็กำลัง ตัดคลิปให้กับเพื่อนๆอยู่ก็คือคลิปที่ผมกำลังพูดอยู่ณตอนนี้นะครับเวลาตอนนี้ประมาณเที่ยงคืน28นาทีนะครับเที่ยงคืนครึ่งละก็อีกมื้อหนึ่งก็จะกินอยู่ประมาณตอนตี 2นะครับนอนโคตรดึกเลยอย่าไปหาทำนะนอนเวลาไหนนอนเวลานั้นนะครับคลิปนี้ก็จะกินประมาณนี้นะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับใครมีข้อสงสัยมีคำถามอะไรนะครับ คอมเมนต์ลงด้านล่างนะครับหรืออยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ไว้เจอกันวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้ดึกมากแล้วนะครับ Good night วัยรุ่นเจอกันครับ